สวัสดียามเช้านะคะ เพิ่งออกกำลังกายเสร็จเนาะ 20 นาทีนะคะทุกคน เหงื่อหยดเลยนะคะ เหงื่อเยอะมากทุกคนเนาะ ยิ่ง เราอากาศเนาะ อากาศร้อนด้วย เหงื่อดีมากเลยทุกคนเนาะ ออกกำลังกายวันละ 20 นาทีเนาะ ได้เหงื่อได้สุขภาพแล้วก็ได้กำลังนะคะ วันไหนไม่ออกปวดเมื่อยนะคะทุกคนเนาะ ทำให้เราแบบ ไม่มีแรงเนาะ ปวดเมื่อย ดูดิ เหงื่อเยอะมากทุกคน ใครๆก็บอกว่า พี่วันผอมเนาะ พี่วันไม่ได้ผอมเลยนะ เพราะว่าน้ำหนัก 53 โลเนาะ ณ ปัจจุบันเนาะ กินเก่งมากนะคะ แต่พี่วันขยับร่างกายทุกวันเนาะ ก็เลยตัวเล็กนะคะ ตัวเล็ก ตัวเล็กหมายถึงมีแต่กล้ามเนื้อนะคะ ไม่มีไขมันเนาะ ไขมันมันหลุดไปหมดเนาะ กับการเราขยับร่างกายออกกำลังกายเนาะ ไขมันมันหลุดหมดนะคะทุกคน คนที่อ้วนที่บวม ที่คิดว่าตัวเองมีน้ำมีนวลนะ คือบวมโซเดียม บวมน้ำนะคะ พริกน้ำปลาเกลือที่เรากินเข้าไปเนาะ หรือว่ามาม่านั่นแหละตัวดีเลยนะคะ ตอนนี้พี่วันก็ยังกินนะคะ แต่ก็นานๆทีเนาะ นั่นแหละทำให้เราบวมนะคะ บวมแล้วไม่ได้ว่าสุขภาพดีเนาะ บวมโรค บวมภัยนะคะ อมโรคเนาะ คนที่อ้วนนะคะ เมื่อก่อนพี่วันก็เป็นแบบนั้นเนาะ แต่มาตอนนี้พี่วันเริ่มออกกำลังกายมาเนาะ 1 ปี เกือบ2 ปีแล้ว เดือน ได้2 ปีแล้วสิเนาะ พี่วันเริ่มออกเดือนกรกฎาคม 1 กรกฎาคมครบแล้วค่ะ ครบแล้วเนาะ ครบ2 ปีแล้วพี่วันออกกำลังกายมาเนาะ เนี่ย จากเมื่อก่อนเนาะ 62 เนาะ ช่วงออกกำลังกายก็ช่วงนั้นออกกำลังกายอย่างเดียวแล้วก็ งดอาหารด้วย กินแค่2 มื้อเนาะ ก็เลยยุบลงยุบลงนะคะ เหลือแค่ 47 โลเนาะ ตัวน้อยมาก แล้วก็กล้ามเนื้อไม่มีเลยนะคะ กล้ามเนื้อไม่มีเพราะอะไร เพราะว่าพี่วันไม่ทานโปรตีนเลยเนาะ ไข่ก็ไม่กิน อกไก่ก็ไม่กินนะคะ เพราะไม่ชอบผัก ผักกินนะคะ แล้วก็ไม่ทานโปรตีนเสริมจากพืชจากอะไรเลยเนาะ จนพี่วันมา หาโปรตีนทานเนาะ โปรตีนจากพืชนะคะเนาะ ของที่พี่วันทานอยู่เนาะ ก็จะไม่บอกยี่ห้อหรอกเนาะ เดี๋ยวเขาจะว่าเอา เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไปหาโปรตีนมาทานด้วยนะคะ จากไข่จากพืชจากนมที่อะไรที่เป็นถั่วเนาะ เป็นถั่ว เป็นอกไก่เนาะ แต่ไขมันให้น้อยลงหน่อยนะคะ อย่างหมู3ชั้นอย่างเงี้ย กินแค่อาทิตย์ละครั้งพอเนาะ ของทอดของมัน ตอนนี้พี่วันก็กินเนาะ กินเกือบทุกวันด้วยนะคะ แต่ว่าพี่วันออกกำลังกายเนาะ ไขมันมันก็จะออกไปกับเหงื่อเนาะ ตอนนี้ก็เหลือแต่กล้ามเนื้อเนี่ย ตันๆอย่างเงี้ย คือแข็งๆอย่างเงี้ย ไม่มีไขมันเลยนะคะ ถึงจะตัวเล็กเนาะ ตัวเล็กแต่ตันนะคะทุกคน พี่วันจะให้ดูเนาะ ตอนนี้ก็ยังคิดว่าตัวเองอวบอยู่นะคะ ตัวเองอวบอยู่เพราะอะไร เพราะว่ากินเยอะนะคะ เนาะทุกคนก็ลองไป ปรับ เปลี่ยนดูเนาะ ดูแลตัวเองนะคะ ก็วันนี้ก็ ส่งต่อนะคะ ส่งต่อเนาะ การออกกำลังกายว่ามันดีนะคะ ทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย